สวัสดีครับ วันนี้ HcBoy นะครับจะมาสอนดาวน์โหลดไฟล์งานต่างๆ บนแอป Google Drive ในระบบ IOS นะครับซึ่งจะแตกต่างจากเวอร์ชันเว็บไซต์นะครับหรือในระบบ Android ที่จะคลิกขวาหรือจุด 3 จุดนะครับแล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้อย่างชัดเจน โดยวิธีการทำในระบบ iOS นะครับซึ่งเราต้องมาที่ Google Drive ครับจากนั้นนะครับมาที่จุด 3 จุดครับ แล้วก็เลือกส่งสำเนาครับ จากนั้นนะครับกดบันทึกภาพ อันนี้เป็นตัวอย่างของไฟล์ภาพนะครับ PNG JPEG อะไรพวกนั้นนะครับถ้าเป็นไฟล์วิดีโอล่ะจุด 3 จุดเช่นเดิมครับแล้วก็เลือกส่งสำเนาเหมือนเดิมเลยแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นบันทึกวิดีโอครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่าดาวน์โหลดได้หรือไม่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไฟล์วิดีโอ อันนี้รูปภาพเรียบร้อยครับ แต่ถ้าเราจะ ไม่ได้ดาวน์โหลด วิดีโอหรือรูปภาพล่ะแต่เป็นไฟล์งานต่างๆนะครับ Word PowerPoint นะครับทำอย่างไรนะครับมาที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับเลือกหัวข้อเปิดในครับข้างล่างส่งสำเนานะครับเปิดใน จากนั้นนะครับให้เลือกหัวข้อบันทึกไปยังแอปไฟล์ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนเสร็จแล้วนะครับกดบันทึก เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปดูในโฟลเดอร์กัน เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะดาวน์โหลด ไฟล์งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือ Word PowerPoint นะครับบนแอป Google Drive ในระบบ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ